เอาไผงบหน่อยๆนี่ครับ แม่ลูกครับ ลูกแม่ย่างดี 20,000 อันนี้แม่ครับ อันนี้รุ่นแม่ลูกไทยๆนะครับผม แต่ว่าเป็นลูกแม่ นี่ลูกสาว นี่แม่ แม่ก็สูง130พุ่นนะครับนี่125บวกถึง130ถ่ายแม่ถ่ายลูก 21,000 บาท พอแล้วว่าบ่ห้องหลายห้องแบบขายออกง่ายๆแล้ววะนี่ครับนี่ แม่ลูก 21,000 บาท สดๆเลย ตัวนี้ก็แม่นบ่พ่อ ลูกแม่สู ลูกแม่ ลุกขึ้นลุกขึ้น ลูกแม่ <laughs> คู่นี้บาทเราบ่คือบ่ลูกล่ะ 21,000 โอ้ แบบโหดเลยตัวนี้ อ้าวแม่ลูก 21,000 ฟังบ่ผิดครับพี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่น บ่แม่นสมใหม่หรอบ่นี่ ห่วยไปรุ่นอีกซื้อ2ได้3ไปเลย 21,000 บาท นี่ลูกชายเพิ่นครับ 21,000 โอ้ <laughs> บ่ได้แยกบ่พ่อ นี่ครับลูกชายบักใหญ่เลย ราคาเดียวกันตัวนั้นลูกแม่ตัวนี้ลูกเถิก แม่สมมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับนี่ แม่นี่ก็สูงยาวเขาดีกันหยอกเก่ง ซื้อไปหยอกเนี่ย
080
080
156
156
2024
2024 คือห้องมินแท้พ่อเป็นไหน
ห้องไปตามเรื่องราคางัวมัน ถือกับขายถึงน้ำเขา
ช่วงนี้ราคาถือข้าวขายถือเลย อยู่อำเภอใดพ่อบ้านไหนครับ
อยู่ ไอ้หนองหมาสักกำแพงไง
ครับผมโอ้อุทุมพรเฮา โอ้เอามันพ่อมันครับ
ซ้ำนี่ก็ยังบ่ได้
ครับ
โอ้
<laughs> พอละเมื่อยวะดิ <laughs> กินข้าวกินน้ำเราบ่ล่ะ
กินแล้วกินแล้ว
ครับผมเอามันพ่อมันครับเดี๋ยวก็ได้ขาย ถ้ารับโทรศัพท์กินหวาน บักซีนหวานมาสั่นแจ๊กบาทพ่อบักซีนหวาน คือว่าบักซีนหวานเนาะ
เท่าไหร่
อยากเท่าไรครับนี่
เพิ่นอยากว่า34,000ครับ
อยาก34
ครับผม
พอแล้วว่าบักซีนหวานแล้ว
นี่ได้ก็ดีออกก็เนี่ยนี่ได้ก็เนี่ย
ใช่
ลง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 
อ๋อพ่อแม่รูปรอนี่บ่
เออเมียโป้ยเพิ่น
อ๋อเพิ่นว่า
ตัวบุญแม่งไหน
โตผู้นั้นก็หัวดำกลการเพิ่นว่าโตบามนั่นก็หัวโหลนการเหลืองเพิ่นว่า
กินน้ำอ้อยแล้วก็มีความคิดเนาะคนเนาะ โอ้ ได้กินน้ำอ้อยฟรีแล้วมีความคิดนะครับคนเนาะ
กินน้ำอ้อยมันหวานนี่มีความคิดใหม่
หวานเด้แล้วมีความคิดเนาะ
ความคิดใหม่
ไหล
เอาไผมักรุ่นโค้งสร้างสูงใหญ่
จะขายประตูยัง
ห้องไว้30,000เท่าไดพ่อ
จักอันนี้ 31,000
31,000ท้ายนี่170บ่อยู่
ผมว่า170 ผมว่า170พูดแหละ
ย่างไปใกล้ได้บ่พ่อ ถ่วมหัวพ่อเลยพุ่นละ
อ๋อสูง163
พ่อสูง163งัวนี่สูง170ย่างเลยครับ สายหูไผมักสายหู โค้งสร้างสูงใหญ่
สูงใหญ่สายหู
จับได้บ่พ่อพ่อจับได้บ่ หุ่นเบื้องหูมัน
กินไปกินไหม
โอ้แม่ใหม่พ่อก็เขามาใหม่
เออว่าบ่เคยเข้าสนามมันเคยตื่น
งัวบ่เคยเข้าตลาดเนาะพ่อเนาะ
แมน
31,000งัวแม่เดียว แยกลูกมาบ่พ่อ
แมน อะไรให้ลูกตัวเดียว
ให้ได้ลูกตัวหนึงแล้วทับไม่หรอพ่อ
ครับเพิ่นว่าเพิ่นทับแล้วนะแต่ว่าจักติดบ่ติดบ่หูด้วยงัวซื้อมาเนาะ
ครับผมมีเบอร์โทรบ่ล่ะพ่อ
0844
0844
726886
726886
ครับ
อำเภอใดพ่อ
อำเภอรัตนะห้อยรถห้อยรถ
ห้อยรถอำเภอรัตนะ
ครับครับ
ครับผมนี่ละแม่ใหญ่ๆนี่ละปูนของแท้ตัวนี้ โอ้ <laughs> นี่ครับ แม่ แยกลูกมานะครับผมนี่ท้ายสูง170กับแม่นี่ไผกำลังตามหาสายหู โค้งสร้างสูงใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้สายหูเด้อพี่น้องไผมักรุ่นพิเศษจัมโบ้นะครับผมนี่ แม่แยกลูกมาแต่ว่าโค้งสร้างใหญ่แห้ง ใหญ่ปานสร้างหมดละคุณช่วยในใช้ ต่อไว้ เครื่องดำพ่วงหาง ลูกตัวหนึ่งนะครับผม นี่ละ หูแท้ๆเลย พูดหน้าตา <laughs> โอ้ซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์บ่ครับ
ซื้อไป ว่าละเอาไปให้ลูก
พอไปคุ้มฝูงไว้
คุ้มฝูงเนี่ยว่าขาวมันใหญ่เนี่ย
โอ้ขาแข็งเพิ่นใหญ่ราคาหลายปานใดครับตัวนี้
อันนี้21
21,000ห่วยพอซื้อเนี่ย <laughs> พอซื้ออยู่ครับพอซื้อ
ว่าขาแข็งมันใหญ่ดิ
อันพอเราซื้อ21,000ครับตัวนี้ซื้อไปเป็นอนาคตพอพันธุ์คุ้มฝูง เลี้ยงหลายตัวที่พ่อ
ครับเลี้ยงหลาย
โอ้เลี้ยงเป็นร้อยแล้วบ่หรือเป็น 50
บ่ ผมเลี้ยงหลายเฮ็ดจังได๋ดูหาหญ้าบ่จ้อย
10กว่าตัวนี่แหละครับ 10กว่าตัวก็ไม่เนาะ พอซื้อครับ21,100พอซื้อครับ ไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงนี่ครับตัวนี้งัวกับประมาณปีนี่เนาะ นี่ครับเบื้องหน้าตาเพิ่นหนังหนาดี เบื้องลึงเบื้องขาแข็งครับตัวนี้เพิ่นซื้อแล้วครับ21,000 บาทโครงสร้างดีครับหนังหนาสายใหญ่ หน้าตารอดี นี่ยังไม่ได้สนตะไคร้เลยรอ โอ้นี่ครับ ไปเลี้ยงอยู่อำเภอไหนพ่อ
นี่ครับอยู่อันนี้อยู่โพสีนี่
อยู่ไกลๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โพสีสุวรรณครับผมเอามันมานพ่อครับผมครับ โอ้
เอาได้
แม่ลูกตัวบัดนี้
แม่ลูกลูกแรก
ลูกแรก
เปิด48,000ประกันทกถอนหมดลูก
ลูกเถิก
ครับ
อ้าวเพื่อมีผู้มักสนใจครับ
สดสดแดงแดง
สดสดแดงแดงใหญ่ๆนี่ครับเรื่องโครงสร้างสูงใหญ่ครับตัวนี้นี่เบื้องสายหูจักหน่อยกระทบมาให้แล้ว นี่หน้าตาลำโต แม่ลูกลูกตัวผู้
ครับ
48,000 บาทนี่ครับ
ต่อรองได้
ห้องไว้ แม่ทับไม่หรอครับ
ยังใกล้สิขึ้นแล้วล่ะ
พอดีเอามากกว่าได้ก็ไปใส่เอาต่อเนาะ
งัวได้3 เดือน
งัวได้3 เดือน แม่ลูก ลูกตัวผู้นะครับโคมนี่โคมเบิ้งท้ายครับ
ได้นี่นะ
ได้ยังไง
ประกันมดลูกแข้งขา
ประกันมดลูกประกันขาแข้งให้
ครับ
นี่แม่ลูกครับ ลูกเถิกงาม
นี่ไง
หน้าตาจมูกโด่งดี
โ
นี่หน้าตา
โอ้ยลูก
โอ้เด็กชายอยากหยอกก็นี่หน้าตาเพิ่นบ่ได้แยกเนาะครับเนาะ
บ่ครับ
เอา
ขายเป็นโคมเลย
ขายยกโคมครับไผกำลังตามหาโคมแม่ลูกไปเลี้ยง
ครับพ่อลูกแรก
48,000
48,000 ห้องต่อได้
เบอร์ที่ต่อไว้ครับ
093
093
576
576
6383
6383
ครับห้อยติ๊กย่างชุ่ม
ห้อยติ๊กย่างชุ่ม
ครับ
ครับผมนี่แหละครับแม่ลูกครับ นี่ล่ำโตเลี่ยมโต แม่นี่สูง145บวกครับ รุ่นพิเศษจักหน่อย
150ดูว่า
สูสีครับ145ไปหา150พุ่นละใหญ่ยาวอาลาดนี่ คักๆตัวนี้ เอามาโคมไหนก็เลือกเอา คุณเอายอกันแล้ววันนี้
มาคุยกันได้บ่ได้ห้องพันหลาย
ห้องบ่ออะไรได้พ่อแดงๆนั่นน่ะ
แดงๆนี่อันนี้40,000ครับอยาก
คู่นี่
คู่นี่
แม่ลูก40,000อ๋อแม่กระทับให้แล้ว
ทับแล้ว2 เดือนแล้ว
นี่ครับคนก็ลุ่มเบิงหลาย นี่ครับคนกำลังต่อรอง โคมนี่ครับพอเราห้องไว้40,000ครับ แม่ลูกแดงๆแม่กระทับมาให้แล้ว2 เดือน นี่ครับเบิ้งลูกแดงแห้ง แดงจนแสบตาครับคู่นี้นี่ครับ ถ่ายเพื่อนตัวนี้แต่ว่ารุ่นเฟรมมอใหญ่ปานไหน ประมาณ135ครับคู่นี้ เอาเบอร์ที่ต่อไปตา
เบอร์โทรพันบ่มีเห็น
บ่มีบ่ตา
บ่สวนไผ่เท่า
บ่มีเบอร์โทร
บ่มีโทร
โอ้ <laughs> บ่ตัดอยู่อำเภอใดพ่อ
อยู่ในตลาดนี่ล่ะอยู่บ้านสวนไผ่
ครับผม
คุณพ่อสารวัตรเทพสอน
ครับผมโอเคครับ โอ้ยงามดีเนาะพ่อเนาะ
ครับครับลูกผู้ลูกผู้
ลูกผู้แดงครับ
เอา
ต้นนั้นกำลังต่ออยู่
ต่ออยู่
หายเลยหายเลย ต้นก็ใหญ่คือกัน
25ครับ25อย่าง
25บ่นี่
ว่าเป็น30,000ไหน
25บ่
25มา
เบิ่งเอาพี่น้อง25รุ่น140ครับตัวนี้
ต่ออยู่ไปต่ออยู่
เป็นแม่แยกลูกเบิ่งนุ่มครับเบิ่งนุ่ม อันนี้ครับ
กันทกหมดไง
แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ เบิ่งนุ่มครับข้อที่หนึ่งเบิ่งนุ่มเบิ่งห้อยดูด ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกมา
แยกลูกออกไปเลย
25อุ้ยคือเป็นได้สื่อได้
ก็ซื้ออยู่แต่ว่า
25,000โอ้ย ให้เพิ่นประกันให้เขียนประกันในใบซื้อขายนำ
ประกันก็คือเก่าล่ะเวลาเอามา
ครับผม ประกันหมดลูกประกันขาแข็งอ๋อเครื่องมันพามันก็เลยอันนี้จักหน่อยอ๋อ ก็บ่เป็นหยังครับเอาไปเลี้ยงแต่ว่าเครื่องมันพาว่าไงมันบ่ดำสนิทเบิด
ผ้าตุน
ครับเครื่องพา
ลูกขายแล้ว
แม่ลูก ลูกแม่ โอ้นี่ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ เอาไผมักง่วงงามๆนะครับลูกแม่งามๆเปิดราคาไว้
50,000ค่ะ
50,000พอดี
ค่ะ
นี่ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ บ่ต้องรุ่นยากครับได้ลูกแม่ไปเลยงามๆพร้อม
แม่นค่ะ ขึ้นแล้วเห็นว่าท่านได้ผสม
แม่ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
แม่นค่ะ
พร้อมสม
พร้อมผสมค่ะ
โอ้นี่ครับเบื้องท้ายลูกสาวเพิ่นครับแดงดี ลูกที่สองนี่หน้าตาแม่
KF31
ลูกสาวKF31
แม่นค่ะแม่นใบหลอดครบ้นี่พร้อม
โอ ใบหลอดครบเดี๋ยวเบิ่งแม่มันครับบัดนี้
ครับผม
ครับนี่ครับล่ำโตเลี่ยมโตแม่เพิ่นนะครับผมนี่
ประกันหมดทุกอย่างรับประกันตรงนี้
โครงสร้าง ประกันตำนี้ทุกอย่างให้เลย
แม่นค่ะ
โอ้ขาโตขาถอนหมดลูกอีหยังต่างนะครับเนาะ
หมดลูกเรียบร้อยค่ะรับประกันเบิด
ครับผมสูงประมาณ145บวก
แม่นค่ะ
นี่โครงสร้างดีครับ นิ่งไว้อีละ ขาแข็งเกือบเรียบนี่หน้าตาลูกสองตัว
เนี่ย
ลูกสามไปสมเอาใหม่ <laughs> ขึ้นเรียบร้อยนี่ครับเบิ้งลูกสาวคนบาทนี่
ไปสมเอาไว้ค่ะขึ้นแล้ว
ยังไงละเตือนเราบ่
จับได้ได้
จับได้บายได้นี่ครับถ่ายเพิ่น มือนี้แดดจักหน่อยเด้อครับเด้อตอนนี้เขาก็ประมาณ7 โมงครับแต่ว่าแดดแห้ง งามดีครับแม่ลูก50ห้องไว้
ค่ะต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับผมฝากเบอร์ที่ต่อไปครับ
061
061
064
064
8492ค่ะ
8492
92ค่ะ
เอามันครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับแม่ลูกครับนาเลี้ยงครับลูกแม่ บ่ต้องรุ่นยาก หวาน บักซีนหวานมาสั่นแจ๊กบาทพ่อบักซีนหวาน คือว่าบักซีนหวานเนาะ
เท่าไหร่
อยากเท่าไรครับนี่
เพิ่นอยากว่า34,000ครับ
อยาก34
ครับผม
พอแล้วว่าบักซีนหวานแล้ว
นี่ทายคนนี้ออกกับเนี่ยนี่ทายคนเนี้ย
ใช่
ลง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 
อ๋อพ่อแม่รูปร่อนี่บ่
เออยกโป้ยเพิ่น
อยาก34,000บักเล่แม่นอยู่บ่
แม่น
แมนครับผม
เล่กับแมน
สี่ทั้งห้า
34,000 ทั้งหมด
อ๋อราคาเดียวกันเลย
ครับ
เอาเพิ่นห้องไว้34,000ทั้งสามตัวเลย
งาน
มักตัวใดก็โทรมายามเบิ่งแต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่ามันสิ้นหวานบ่พ่อ
แม่น
พอท่านได้ซีเบิ่งมันสิฮู้บ่พ่อ
หวาน
<laughs> สิ้นหวานมัน
อีหลีเลยนี่ว่านี่
<coughs> ซื้อคือเป็นแต่อยากเลย
โอ้ย
นี่ครับเบิ่งตัวโอ้ยคือใหญ่กันเสีย
นี่
หนาตึดเลย เฉลี่ยแล้วสูสีกันเลยครับความสูง138ครับประมาณ35ถึง38 34,000นี่ครับอันนี้สายเถิกล้วนๆตัวนั้นก็แม่นเบิดบ่ครับนี่
ครับ
แม่นทั้งหา
โอ้ย 34,000
34,000 ได้ตัวไหนละ29นั่น
34,000ตัวนี้บ่เศร้าเก่า
ครับ
ตัวนี้บ่
ครับ
ตัวนี้เศร้าเก่าตัวเดียว34,000เศร้าเก่า ตัวนี้ก็34,000ครับหนาๆเลย
ปุ่นน้ำไปปุ่นน้ำ
ตัวบุญก็แม่น
ครับ
เศร้าเก่าอยู่บ่ตัวนั้น
ครับ
ตัวนั้นเศร้าเก่าครับตัวไกลๆนั่น
เฮ้ยตัวนั้น33,000
ฮะ
33,000
อย่าหอกบอกราคาผิดเด้ตัวนั้น33,000นะครับเดี๋ยวยางมาเบิ่งอีกก็ได้เอาเบิ่งคักๆน้ำกันนะครับผมอันนี้เบิ่งสายเถิกสายเนื้อน้ำพี่น้อง นี่33,000สูง130บวกครับหนาตาตันตันสายเล่ เล่นี่มันจะได้เนื้อหลายหลายกว่าบั่นเพิ่นว่า ผู้เพิ่นอันบาทนะครับ นี่ เอาใส่กันเอาท่านั้นเอาเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว เอาเบอร์ติดต่อไปครับ
063
063
046
046
2091
2091
ครับ
อำเภอใดครับ
อยู่อุทุมพรครับ
อยู่อุทุมพรห้อยหยังครับ
ไม่ ต้อมครับ
ห้อยต้อมอุทุมพร ใครมักสายเถือกเข้าโทรมายามได้เนาะ
ครับ แมนสายเหนือ
รุ่นนี้แหละครับรุ่นเหมาะๆ30,000 นิดๆนี่ละ20,000ไปปลายก็มี30,000ก็มี
ครับ
เอาหัวส้นพอใหญ่ละเอามันครับผม
ครับผม ครับผม
เอานี่แหละครับใครมักสาย เนื้อหวานมันวะ
สายเหนือเนื้อหวานตีนหวาน
<laughs> เนื้อหวานมันว่าซีนหลายเนื้อหวาน คัก
ตีนหวานเขาว่า
บักซีนหวานสายยาเพิ่น สายซีนหวานมันวะ
ไม่ใช่ตัวดีๆนะผมมีคน
มีตัวดีๆงามๆสมบูรณ์ดีขนาดเลย
ตั้นจะรู้
คัก ตันจุลูแหบเลย บักซีนหวาน เบิ่งเอาพี่น้องงัวบักใหญ่เลยแม่แยกลูกมา
แม่น
29,500
29,500ห้อง30,000
ห้องไว้30,000นิดๆเพิ่นอยาก30,000ละแต่ว่าตอนนี้ขายคันอยากขายคือ29,500
เออ 29,500
นี่ครับหน้าหนาตันๆมึนๆนี่เอ้ยขากแห้ง นี่ใช่มันกำลังต่อรองกันอยู่นะครับผมกำลังตรวจเขียวตัวยังเรียบร้อยนะครับ อันนี้ฝ่ายซื้อนี่ฝ่ายขาย ตัวนี้งัวแยกลูกมา ตัวนี้ก็แยกลูกของแท้กันนุ่มเพิ่น นุ่มนุ่มนุ่ม นี่ ตัวนี้เป็นงัวแยกลูกนะครับเนาะ
แม่น
ขอสังเกตเพิ่นก็คือเบิ่งนุ่ม
นม มันสิมีห้อยดูดนมอยู่
ครับผม
เออห้อยดูดอยู่
หลักๆเฮาเบิ่งนุ่มแล้วเบิ่งหยังอีกแน่ครับ
ลูกดูดอยู่ เบิ่งนมแล้วก็เบิ่งว่าความสดความนุ่มของเพิ่น อันเจ้าเป็นน้ำเลี้ยงเออ
ครับผม
นี่ก็เป็นตะเลี้ยงหนังหนาหนังหนาหนังทึมเลิกเลิกเลิก
หนังหนา เลือกดีหนาดี
ได้เลิกน้ำได้เลิกน้ำได้หนาน้ำ
ครับผม นุ่มก็ถือดูดมาเรียบร้อย
แม่บอก ยี่
ใหญ่ๆหนาๆโอ้หุ่นกับนุ่มเพิ่นโอ้
มันเลิกให้ลูกงาม
แขวก็ยังดี
ยังหลาย
แขวยังดีนุ่มก็มีครับผม
แถวยังหลาย นมก็มี
ครับผมโอ้ แม่เรากำลังหมักอยู่นี่ครับ
ไอ้ต่ออยู่นี่
<laughs> ครับผมเอาอีกแจ๊กเล็กแจ๊กหน่อย
จะแน่น้อยเออ
น่าสิจบการขายกันอยู่ครับมันน่าเลี้ยงอยู่ตัวนี้ ปกติบ่ได้เลยราคานี่
ปกติไปเราราคานี่มันนี่
ไต่สามพร้อม
ได้สามได้สาม
ครับผม
เพิ่นสิเอาเนี่ย295 29,500
ครับผม นี่แหละครับเบิ้งราคาครับผม
500เด้อครับเด้อ มันเป็น5,000นี่
<laughs> นี่หน้าตาเพิ่นโอ้ยคักแห้ง
งานนี้
เอานี่แหละครับปล่อยเพิ่นต่อรองกันต่อครับนิดๆหน่อยๆเอาไผงบหน่อยๆนี่ครับ แม่ลูกครับ ลูกแม่ย่างดี 20,000 อันนี้แม่ครับอันนี้รุ่นแม่ลูกไทยๆนะครับผมแต่ว่าเป็นลูกแม่ นี่ลูกสาวนี่แม่ แม่ก็สูง130พุ่นนะครับนี่125บวกถึง130ถ่ายแม่ถ่ายลูก 21,000 บาท พอแล้วว่าบ่ห้องหลายห้องแบบขายออกง่ายๆแล้ววะนี่ครับนี่ แม่ลูก 21,000 บาท สดๆเลย ตัวนี้ก็แม่นบ่พ่อ ลูกแม่สู ลูกแม่ ลุกขึ้นลุกขึ้น ลูกแม่ <laughs> คู่นี้บาทเราว่างก็บ่ลูกล่ะ 21,000 โอ้ แบบโหดเลยตัวนี้ อ้าวแม่ลูก 21,000 ฟังบ่ผิดครับพี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่น บ่แม่นสมใหม่หรอบ่นี่ ห่วยไปรุ่นอีกซื้อ2ได้3ไปเลย 21,000 บาท นี่ลูกชายเพิ่นครับ 21,000 โอ้ <laughs> บ่ได้แยกบ่พ่อ นี่ครับลูกชายบักใหญ่เลย ราคาเดียวกันตัวนั้นลูกแม่ตัวนี้ลูกเถิก แม่สมมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับนี่ แม่นี่ก็สูงยาวเขาดีกันหยอกเก่ง ซื้อไปหยอกเนี่ย เพื่อมีผู้มัก นี่หน้าตา ม้วนนั้นแม่นบ่พ่อ ตัวนั้นแม่นบ่ เอาเบอร์โทรไปในพ่อตัวโคมสองโคมนี่ ขอของพ่อบ่เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ เอาอีกแป๊บนึงพ่อ
080
080
156
156
2024
2024คือห้องมินแท้พ่อเป็นไหน
ห้องไปตามเรื่องราคางัวมันถือกับขายถึงน้ำเขา
ช่วงนี้ราคาถือเฮาขายถือเลย อยู่อำเภอใดพ่อบ้านไหนครับ
อยู่ ไอ้น้องหมาสักกำแพงไง
ครับผมโอ้อูทงวันเฮา โอ้เอามันมันพอมันมันครับ
ซ้ำนี่ก็ยังบ่ได้ขาย
ครับ <laughs> พอแล้วเมื่อยวะดิ <laughs> กินข้าวกินน้ำเราบ่ล่ะ
กินแล้วกินแล้ว
ครับผมเอามันมันพอมันมันครับเดี๋ยวก็ได้ขาย ถ้ารับโทรศัพท์ นั่งโซโลเซเลียอยู่ว่ะนี่ เป็นไงครับคือว่าบ่นี่เป็นไง
โอ้ย คุณเราไปทางสูงทางต่ำหุ่นยังมันมวน
นี่ไทยเอาตัวพ่อใหญ่เสือหลายๆนี่ เป็นไง
ไปทางสูงทางต่ำหุ่นยังมันมวน บ่ได้ยาก
11 ไฮโลตอนแล้วเว้ย
นะ
11ไฮโลตอนแล้ว
หุ่นนี้บังไฟหุ่นที่ทางสูงทางต่ำคือกันเนาะ
บ่ <laughs> นึกว่า11ไฮโลว่าแม่นตัว
ตัวนั้นก็คือกันนั่นก็มวนคือกัน
บ่สูงกับต่ำเท่านั้นตัวเนาะ
คือกันล่ะ
เป็นยังไงมันเหตุการณ์เป็นยังไงมาให้ฟังหน่อย
มาสามก็อยู่สาม
มา3เหลือ3
เออ แต่บ่ฮู้ตัวภายในเป็นยังไงแต่ว่ามาสามเหลือสาม
เออทางในบ่ฮู้
บ่ฮู้
อันนี้รอบนอก
รอบนอก
เส้นรอบเมืองครับยังเหลือคือเก่า
มาซ่าหลังหมู่ก็สิได้ขายหลังหมู่ละเบิ่งแล้ว
เออ อันนี้ตั้งเส้นรอบเมืองยังเหลือเอเล่คือเก่ากันวะ เอเล่สิน <laughs> ตัวของเฮาจักบาทนี่แต่ได้ของเฮาเอา นี่บ่
16,500
16,500ตัวนี้แม่สาว
แม่สาว
บักเทิกเฮาหมดแล้วครับเป็นจังได
บ่เถิกเขาขายแล้ว
เทิกขายแล้วจักบาท
ขาย 17,000 โอ้ย 27,000
คู่นั่น ขายยกคู่17,000 หรือ 27,000 นะ
27,000
27,000ขายยกคู่ไปแล้วอันนี้ของหนุ่มเมืองสร้าง
เฮีย
โอ้ เดี๋ยวจะมาอีกตัวหนึ่งกันวะ เหลือแค่นี้ได้สั่น กับใหญ่ๆยาวๆนี่บ่
เออ
งวดนี้จักบาทครับอยู่นี่ใหญ่นี่
เดี๋ยวจะเอา 25,000
ใหญ่ๆนี่ 25,000 ตัวนั้นล่ะ
25,000 คือกัน
25,000 คือกัน อันนี้เพิ่นตีเป็นงวดเดียวเลยนะครับตีในราคาเนื้อครับพี่น้องแต่ว่าก็เลี้ยงได้คือกัน แต่เพิ่นตีเพิ่นซื้อมาราคาเนื้อก็ขายราคาเนื้อรับกันเลย นี่ รุ่นพิเศษครับต้นนั้นห้วย เกือบ150ปุ่นครับแม่นั่น เจ็บขาอยู่บ่เรื่องไหน
บ่
บ่
ยังสั่นนี่
แต่ว่าเพิ่นตีราคาเนื้อตัวเถิกแม่นบ่ครับ
แม่นคือกัน
แม่นคือกันจักบาทครับบักเถิกเฮา
บอกเธอก็จะเอา 20,300
20,300บักตันตันหน้าหนาตันตันเลย นี่บอกเขาว่าบักเนื้อหวานเนี่ยนี่บ่
ตัวนี้ละ
<laughs> บักเนื้อหวานครับวะ นี่ละ เพื่อมีผู้มักสนใจอย่างไรก็โทรมาเบิ่งอันนี้เพิ่นตีเป็นราคาสายเหนือนะครับพี่น้องฝากเบอร์ติดต่อไปอีกครับ
084
084
962
962
3563
3563
ของหนุ่มเมืองสร้างเด้อ
หนุ่มเมืองช้างนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ วันนี้เท่าไหร่ครับตัวผู้นี่
ตัวผู้นี่ว่า33
33หนาหนาตันตัน โอ้ นี่ครับสูงประมาณ135 33,000วัวเนื้อเนาะ ตัวนี้ครับตัวเมียนะครับ
ตัวเมียก็ 20,500
20,500 21,500
ลูกก็ทั้งสองตัว
ลูกได้สองตัวนี่ครับตัวเมียนี่ครับของบังเหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นงัวเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้งัวเนื้อแต่ว่าอาจจะตีเป็นงัวเนื้อได้นี่ครับ21,500เหลือสองตัวสุดท้าย โอ้ ช่วงนี้เป็นไงครับ ขายดีไหมช่วงนี้
ก็ขายไปเรื่อยๆนี่แหละ
ขายไปตามราคาเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
085
085
611
611
5010
5010
โอเคเบอร์เก่านั่น
ครับผมโอเค เอามันบ้าง
เดี๋ยวขายได้ก็เดี๋ยวให้อยู่
ครับผม โอเค โอเค <laughs> เป็นอะไรเนี่ย
เจอกอไผ่
โดนกอไผ่ขายเท่าไหร่
10,500
10,500โอ้ยนะครับ มันโดนมาตั้งแต่บ้านเลย แต่อยู่บ้านใช่ไหมมันโดนมา เป็นมาแต่นู่น โอ้ 11,500นี่ เอา นี่แหละครับของบัง มีกี่ตัวครับบังวันนี้ นี่แม่ลูกก็ใช่ไหม
ใช่
แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
แม่ลูก 26,000
แม่ลูก 26,000ลูกตัวผู้นะครับผม เนี่ย ของบัง แม่ลูกลูกตัวผู้ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้
ใช่
แม่ลูก ตัวนี้ 33,000แม่ลูกเหมือนกันครับ ลูกตัวผู้เหมือนกัน แต่ว่าแม่โครงสร้างสูงประมาณ135ครับสองโคมนี่ 33,000ลูกตัวผู้อันนี้ 26,000แล้วก็ตัว เขาหัก
จำ
เบอร์โทรมีไหมล่ะทีนี้
เบอร์โทรจำบ่ได้อยู่นี่
เบอร์โทรจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวกำลังหาอยู่ครับ โอ้ ตัวเขาหักเนี่ยขายราคาเนื้อเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาตังค์เท่าไหร่ ตัวเขาหัก เอาตังค์เลยเท่าไหร่
นั่นเด้เราให้ 9,000
อ๋อให้ 9,000แล้วขายไม่ได้ ให้ 9,000แล้วแต่ขายไม่ได้ เจอไหมครับเบอร์โทร
บ่ได้จำบ่ได้
ไม่ได้เนาะ โอเค ไม่เป็นไร
ครับครับครับ
เอามันหมานครับสู้ๆนี่
พอมาแล้ว 9,500เอาเลยเจ้าขายแม่มันหมื่นนึงก็ยังบ่เอานั่นเขาบอกเจ้าซื่อๆ
เออ นี่ ถ้าให้9,500เนี่ยขายได้อยู่ นี่เขาหักเขาตีราคาเนื้อครับตัวนี้ อันตรายครับแบบนี้
หมื่นหยัง
เขาหัก
10,500ครับ
10,500กำลังประมูลราคากันอยู่ผู้หนึ่งให้ 9,000ผู้หนึ่งให้ 9,000 ประมูลราคากัน เพิ่มอีกแค่500ได้ขึ้นมา พร้อมจักหน่อย 11,500 บักเถิกหน่อยจักบาทครับ
หน่อย 10,500
10,500ตัวแม่ล่ะครับ
ตัวแม่ 16,500
16,500เถิกหนึ่งแม่หนึ่ง กำลังมาต่อราคากันพอดีนะครับนี่ เถิกหนึ่งแม่หนึ่ง หน้าตา งัวหมื่นนิดๆครับพี่น้อง บรรยากาศ แม่โบดตัวนี้เครื่องน้ำดำใหญ่ๆ ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ว่าแต่งัวเถิกเบิดก็สิ จักแล้วแต่ว่าแต่งัวเถิกว่าแต่มันแก่ก็สิว่า
<laughs> ตัวนั้นได้แก่ไปดิ
ว่าแต่งัวเถิก
จังได๋มันก็สิหลุดว่าตัวละหมื่นเศษๆเนาะ
ครับผม เอาหมื่นนิดๆนะ ซ้ำขายได้นี่ละ พอได้แบ่งกันไป ผู้หนึ่งแม่หนึ่งแม่บวชพร้อมเลยเครื่องน้ำดำ นี่ละบาทเพิ่นอาจจะเอาตัวเถิกตัวแม่เพิ่นอาจจะเอาไว้เอาเบอร์โทรไปนะครับท่าน
086
086
009
009
0767
0767อำเภอใดครับ
อำเภอเมืองเฮา
อำเภอเมืองเฮาโอเคครับผม นี่นะครับ เถิกล้วนๆครับทางนี้ ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ย 20,000 ห้องครับ เนื้อหลายครับงัวเล่ 20,000 ได้
ครับ 20,000 ครับ
บาทคืออ้วนครับแท้
ครับ
โอ้โอ้
ครับ
เนื้อได้หลายเอามาจากตัวไอ้มื้อนี้
ตัวสุดท้ายครับ
ตัวสุดท้าย
ครับผม
เอามาละ40ตัว
ขายไปละ30ครับ
ขายละ30
ครับแล้วตัวสุดท้ายครับตัวที่30ครับ
โอ้
ครับผม
คือขายดีครับแท้
ครับผม
มีเคล็ดลับอีหยังบอก
ก็ ซื้อถูกขายถูกครับแค่นั้นแหละครับครับ
ซื้อถูกเลยขายถูก
ครับผม
ซื้อแพงขายถูกมีบ่
ซื้อแพงขายถูกขาดทุนครับ
ขาดทุนบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดยาเฮ็ดยาเฮ็ด เอาซื้อถูกขายถูกซะ
ครับผม
เบอร์โทรไปอ้าย
ครับ082ครับ
082
14ครับ
14
16ครับ
16
015ครับ
015
ครับผม
ห้อย
ห้อยนุ่มครับ
ห้อยนุ่ม
ครับผม
นี่ครับไผมักกระโทรมา นี่
ครับ
20,000
ครับหาบ่ได้ละครับ
แก่ๆเท่าๆ
ครับผม
เนื้อหลายๆบ่ไกลส่งฮอดมองเลย
บ่ใกล้ส่งฮอดมอง แม่นครับบริการประทับใจ
เออ
ครับผม
เอานี่ละมันมาได้
ครับผม
โอ้สุดยอดเนี่ยขายเก่งแฮง นี่ละซื้อถือขายถือซื้อแพงขายถืออย่าเฮ็ดแล้ววะ
ครับ เราสิซื้อให้เราสิเลี้ยงอยู่นี่เราบ่ไปให้เมียน้อยเราดอก
น้ำอ้อยหวาน
ขายร้านขาย
พอขายก็ขายขายเลยขายเลย
เราบอกเราขายเรา
ขายเลยขายขาย
เพราะว่าเมียใหญ่มันผูกหลายกระบอกเด้ออยู่ดีมีแฮงด้วย
อุ้ยหมาแห้งบาดนี่
ผู้ใหญ่เอาให้กับบ้านนี้
โอ้ เพื่อน เอามาไม่ไอ้
บาปกระซ้างมัน
thank you thank you โอ้ เบิดกำมองเลยตัวนี้ โอ้ยแม่ค้าคนงาม มาขายน้ำอ้อย โอ้ยหมานแห้งเบิดกำมองเลย สุดยอดสุดยอด
อ๋อเพิ่นว่า
ตัวบุญแม่งไหน
ตัวบุญนั่นก็หัวดำกลการเพิ่นว่าตัวบาปนั่นก็หัวโหลนการเหลืองเพิ่นว่า
กินน้ำอ้อยแล้วก็มีความคิดเนาะคนเนาะ โอ้ ได้กินน้ำอ้อย ได้กินน้ำอ้อยฟรีแล้วมีความคิดนะครับ
กินน้ำอ้อยมันหวานนี่มีความคิดใหม่
มีความคิดเนาะ
ความคิดใหม่